การดำเนินการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแปรรูปสร้างสรรค์ทาทุ่งยาว เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรสร้างงานบ้านทาดอยแก้ว อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยนางชนัดดา มณีรัตน์ รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนคนที่ 2 และประธานกลุ่ม เข้าร่วมหารือแนวทางวิจัยร่วมกับนักวิจัยจากอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ นักวิจัยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และผู้ประสานทุนวิจัยจากอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรื่องการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยใช้เครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เหมาะกับกลุ่มเกษตรกรที่มีขนาดเล็ก มีการแปรรูปผลผลิตโดยการอบแห้ง เช่น กล้วยดิบแห้ง และเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 นางชนัดดา มณีรัตน์ รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนคนที่ 2 และนายวรเชษฐ์ สุริยะหน่อคำชัย หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร เข้าหารือกับคณะอาจารย์จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อระบุรายละเอียดการถ่ายทอดองค์ความรู้และรายละเอียดโรงอบสินค้าเกษตร ที่เป็นความต้องการของเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแปรรูปสร้างสรรค์ทาทุ่งยาว อำเภอแม่ทา ณ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยจะจัดอบรมการใช้งานและมอบอุปกรณ์ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 วันที่ 3 มีนาคม 2564 สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน โดยนางชนัดดา มณีรัตน์ และนางกัญญกร มหาวันน้ำ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติในการรับมอบเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแปรรูปสร้างสรรค์ทาทุ่งยาว โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สัญชัย จตุรสิทธา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคณะ โดยมีนางจิดาณี บุญเป็ง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแปรรูปสร้างสรรค์ทาทุ่งยาว เป็นตัวแทนรับมอบเครื่องเพื่อใช้ในการอบแห้งผลผลิตทางการเกษตรที่สมาชิกรวมกลุ่มกันเพื่อผลิตเป็นสมุนไพรแปรรูป เช่น ยาสมุนไพรขมิ้น ขิง ข่า ว่านชักมดลูก ชาดอกเก๊กฮวย ชาดีปลี ชาเชียงดา ผงกล้วยดิบ เป็นต้น พร้อมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเทคโนโลยีการอบแห้ง และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรม ด้วยเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ โดยรองศาสตราจารย์ ดร.วิศวะ อัจฉริยวิริยะ และรองศาสตราจารย์ ดร.อารี อัจฉริยวิริยะ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้สร้างเครื่องต้นแบบโดมพลังงานแสงอาทิตย์
ก็ผมได้รับการติดต่อจากสถาบันวิจัยวิทย์เทคโนนะครับ ซึ่งผมทราบว่าทางสภาเกษตรจังหวัดลำพูนเนี่ย ได้ ตั้งโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนสมุนไพร ที่ลำพูนเนี่ยนะครับ ซึ่งจากการมาพูดคุยกับทางประธาน วิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับ คือคุณจิดาณี ก็ได้ทราบว่า มีความต้องการที่จะพัฒนาเกี่ยวกับสมุนไพรอบแห้ง ผลไม้อบแห้งนะครับ ก็เลยคุยกับทางสถาบัน แล้วก็ได้ทางอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับของมหาลัยเชียงใหม่มา ช่วยสนับสนุนก็เลย ออกแบบแล้วก็ ดำเนินการสร้างเครื่องอบแห้ง ซึ่งเป็นโดมอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ถ้าใช้แสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียวนี้ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะให้ความร้อนคงที่ได้ยาวนาน เพราะช่วงกลางคืนอาจจะอุณหภูมิต่ำก็เลยคิดว่าก็ใช้ แก๊ส LPG เสริม เฉพาะช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลา กลางคืนนะครับ หรือช่วงเวลาที่แดดไม่มีและจำเป็นต้องใช้
ค่ะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนได้ผลิตออกมานะคะ อาจจะเป็นเก๊กฮวยแห้งมะตูมแห้ง และผลิตภัณฑ์เกษตรต่างๆนะคะ พืชผักที่อบแห้งแล้ว คือตอนนี้หลังจากเราผ่านกระบวนการอบแห้งแล้ว การที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย ก็คงจะต้องมีการ ส่งเสริมในเรื่องของ การสร้างความเชื่อมั่นสำหรับผู้บริโภคนะคะ คือ เราอาจจะต้องมีการหาความชื้น ที่แน่นอนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ส่งเสริมในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทั้งแพ็กเกจนะคะ แล้วก็การประชาสัมพันธ์การจำหน่ายนะคะ เพื่อ ผลิตออกมาแล้วจะได้จำหน่ายออกสู่ตลาดได้มากขึ้น